ในวันพฤหัสบดีนี้นักธนูหรือว่า archer จะถูกเพิ่มเข้ามาให้ทุกคนได้สุ่มกันแล้วครับ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นภาพ spoil skin ทองของตัวละครใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็เลยมาลอง test ในเซิร์ฟทดสอบฮะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการ buff nerf อะไรหรือเปล่า และมีการแอบ nerf ตัวละครนี้จริงๆฮะก่อนหน้านี้ที่เราทำการรีวิวไป Hunter อย่างเช่นเกชาเมื่อมีการบินอยู่ทางด้านของนักธนูสามารถล็อกเป้าหมายและยิงให้ตกลงมาได้ หรือจะเป็นทางด้านของ Hunter ที่อยู่บริเวณชั้นสองทางด้านของนักธนูก็จะยิงได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อตัวละครนี้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักเซิร์ฟเวอร์จริงครับความสามารถในการล็อกเป้าหมายที่อยู่ในระดับที่สูงหรือว่าต่ำจนเกินไปเนี่ยจะไม่สามารถล็อกได้แล้วนั่นเอง มันจึงส่งผลต่อแผนที่ต่างๆที่มีระดับหรือว่าพื้นที่ที่ไม่เท่ากันครับ วันนี้ผมรวบรวมมาทุกด่านเลยหมายทุกคนได้ดูว่าจุดไหนที่นักธนูยิงได้และจุดไหนที่นักธนูยิงไม่ได้ฮะและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไล่เรียงไปตั้งแต่ด่านแรกเลยแล้วกัน นั่นก็คือ Arm Factory หรือว่าโรงงานผลิตอาวุธครับ ซึ่งในด่านนี้ไม่ได้มีจุดพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะ มันก็จะมีในจุดของหน้าต่าง พวกแมส พวกไม้ต่างๆ ที่ทางด้านของนักธนูสามารถยิงลูกดอกหรือลูกศรเนี่ยไปโดนทางด้านของตัว Hunter เพื่อทำการ stun ได้นั่นเองครับแผนที่ที่สองนั่นก็คือโบสถ์สีชาติจะมีความคล้ายคลึงกับ Arm Factory เลยฮะ แต่ว่าอาจจะมีช่องว่างเล็กๆแบบนี้ฮะ ที่ทางด้านของนักธนูจะสามารถยิง Hunter ได้ นอกจากนั้นก็จะมีบริเวณโบสถ์ใหญ่ที่พื้นด้านในและพื้นด้านนอกมันไม่เสมอกัน นักธนูหรือ archer สามารถยิง Hunter จากจุดนี้ได้เช่นเดียวกันเราไปดูกันต่อกับแผนที่ที่สามอย่างโรงพยาบาลพระหฤทัยครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่านักธนูค่อนข้าง โอ พี ในด่านนี้มากๆ แต่เมื่อมีการปรับความสามารถมาแล้วครับ archer ก็ไม่ได้ดูโกงเกินไปครับในแผนที่โรงพยาบาล จุดแรกที่นักธนูจะสามารถยิง Hunter ได้นั่นก็คือจากด้านในไปด้านนอกในพื้นที่ที่ต่างระดับกัน หรือจะยิงจากด้านนอกเข้ามาด้านในก็สามารถยิง Hunter ได้ จุดที่สองจะอยู่บริเวณหน้าโดมครับ ไม่ว่าทางด้านของนักธนูจะยิงจากด้านในไปด้านนอก หรือจะยิงจากด้านนอกมาด้านในฮะ หากความเสียหายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ Hunter ติดอาการ stun ครับ จุดต่อมาต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆสำหรับนักธนูที่ไม่สามารถล็อกเป้าหมายที่อยู่ระดับสองชั้นได้แล้ว ก่อนหน้านี้คือมันล็อกได้นะ แต่ตอนนี้ล็อกไม่ได้ ยิงไปก็ไม่โดนเหมือนกันฮะซึ่งมันจะส่งผลทั้งด้านนอกและด้านในครับ เราไม่สามารถเล็งหรือล็อกเป้าหมาย Hunter ได้เลย แต่ถ้าเกิด Hunter เป็นเกอิชา เขามีการบินขึ้นสู่ด้านฟ้า เราจะสามารถล็อกได้ เพราะอยู่ในระดับที่ไม่ได้ต่างกันมากจนเกินไปครับ โอเค เราไปดูกันต่อกับแผนที่ที่ สี่ กับ Lakeside Village หรือว่าหมู่บ้านริมทะเลสาบครับ จุดแรกนั่นคือทางขึ้นลงเรือ Hunter อยู่กึ่งกลางของบันไดครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่านักธนูล็อกเป้าหมายไม่ได้ ยิงไปก็ไม่โดนครับ ครึ่งบันไดว่าไม่โดนแล้วจุดสูงสุดของบันไดไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ยังไงนักธนูก็ล็อกเป้าหมายไม่ได้และยิงไม่โดนเช่นเดียวกัน ส่วนตัวผมมองว่าผู้พัฒนาน่าจะปรับในเรื่องขององศาการเล็งธนูของ archer ครับ ถ้าเกิดมีการเงยหรือว่ามีการก้มที่องศามากเกินไปเนี่ยมันจะไม่สามารถล็อกเป้าหมาย hunter ได้ครับ เพราะไม่ว่าเพื่อนๆจะเล็งจากล่างขึ้นบนหรือจากบนลงล่าง ถ้าเกิดองศาต่างครับ ยังไงก็ยิง hunter ไม่โดนนั่นเองซึ่งในส่วนนี้มันมีข้อยกเว้นสำหรับมิชิโกะหรือเกชา ถ้าเกิดเขาใช้ Soul Departure หรือว่าการเหาะเหินเดินอากาศอยู่บนน่านฟ้า ทางด้านของนักธนูจะสามารถล็อกได้เพราะองศาเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันจนเกินไป แต่ถ้าเกิดเราเงยหน้ามากเกินไปหรือก้มหน้ามากเกินไปครับ มันจะล็อกเป้าหมายหรือว่า hunter ไม่ได้เลยนั่นเองแต่ว่าด่าน Lakeside Village ก็ยังมีบางจุดครับที่นักธนูสามารถล็อกเป้าหมายฮะแล้วก็ยิงได้นั่นก็คืออู่ต่อเรือนั่นเอง ไม่ว่าจะเล็งจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน หรือว่าด้านบนลงสู่ด้านล่างเนี่ยก็จะล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิงใส่ hunter ได้ครับ เราไปดูกันต่อกับด่าน Moonridge River Park ครับผมหรือว่าด่านสวนสนุก บริเวณ station สอง และ สาม ครับ ถ้าเกิด hunter อยู่จุดสูงสุดเนี่ยจะไม่สามารถล็อกเป้าหมาย และไม่สามารถยิงโดน hunter ได้ แต่ถ้าเกิด hunter ลงมาสักครึ่งบันไดครึ่งชั้นครับก็จะสามารถล็อกเป้าหมาย หรือว่ายิง hunter ได้นั่นเอง ส่วนใน station ที่ หนึ่ง และ station ที่ สี่ ที่มันมี layer ไม่ได้สูงมากครับทางด้านของนักธนูสามารถล็อก hunter และยิงใส่ hunter ได้เลยนั่นเองครับจุด peak ที่หลายๆคนอยากจะยิง hunter มากๆนั่นคือบริเวณหลังบ้านสองชั้น ไม่ว่าคุณจะเล็งจากด้านนอกไปด้านในหรือด้านในออกไปด้านนอก คุณไม่สามารถเล็ง hunter และยิงเขาก็ไม่ได้ แต่ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ ทางด้านของเกชาถ้าเกิดมีการลอยตัวอยู่เนี่ย มันจะมีเป้าหมายขึ้นมาแวบหนึ่งครับ ต้องยิงให้ทันถ้าเกิดอยากจะยิงมิชิโกะหรือว่าเกชาฮะ คราวนี้เรามาดูด้านในบ้านสองชั้นกันบ้างครับ ทางด้านของนักธนูไม่สามารถเล็งเป้าหมาย hunter ที่อยู่บริเวณชั้นลอยด้านบนได้ครับ อีกหนึ่งจุดที่ก่อนหน้านี้สามารถยิงได้และตอนนี้ยิงไม่ได้นั่นคือบริเวณสไลเดอร์นั่นเอง ไม่ว่าเราจะเล็งด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน หรือด้านบนลงสู่ด้านล่าง จะไม่สามารถล็อกเป้าหมาย hunter และไม่สามารถยิง hunter ได้ครับ เราไปดูกันต่อกับแผนที่ที่ หก กับโรงพยาบาลบ้าบนถนนไวท์แซนด์ด่านนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็จะมีเพียงแค่แผงไม้ มีเพียงแค่หน้าต่างเท่านั้นแหละ ที่ทางด้านของตัว archer หรือนักธนูจะสามารถยิงลูกศรทะลุข้ามผ่านไปได้ครับ ไปกันต่อกับด่านที่ เจ็ด อย่าง Leo Memory ครับ จุดแรกที่เราจะพาทุกคนไปดูก็คือบริเวณโรงงาน Hunter อยู่บริเวณชั้น สอง นักธนูเล็งจากด้านล่างไปไม่สามารถเล็งได้ ยิงไปก็ไม่โดนทางด้านของตัว Hunter เช่นเดียวกับด้านบนครับที่ไม่สามารถเล็งเป้าหมายที่อยู่ด้านล่างได้ เพราะว่ามุมก้มมุมเงยเนี่ยมันต่างกันมากจนเกินไป ส่วนด้านนอกนั้นก็จะมีระยะอยู่ครับ ถ้าเกิดทางด้านของ Hunter ขึ้นไปบนบันไดประมาณนี้เนี่ย จะยังคงสามารถล็อกเป้าหมายและยิงใส่เป้าหมายได้ ย้ำว่าต้องล็อกเป้าหมายและยิงนะถึงจะโดน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยิงไปแบบไม่ล็อกเป้าหมาย มันจะติดรั้วหรือราวบันไดฮะด้านบนก็เหมือนกันครับ ทางด้านของนักธนูจำเป็นที่จะต้องล็อกเป้าหมายแล้วยิงไปนะ มันถึงจะโดน Hunter ถ้าเกิดยิงแบบว่าไม่ล็อกเป้าหมายเนี่ย มันจะติดราวบันไดแล้วเราจะเสียลูกธนูไปแบบฟรีๆเลย ซึ่งถ้าเกิดเราล็อกเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว มีการยิงลูกธนูออกไปเนี่ย ยังไงมันก็โดนทางด้านของ Hunter ฮะ ไปดูกันต่อกับด่าน Ever Sleeping Town ครับ จุดแรกที่จะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือบริเวณหน้าต่างบ้านเกชา เราไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้ ยิงไปก็ไม่โดนทางด้านของตัว Hunter ซึ่งจะเหมือนกับกรณีที่เล็งจากด้านบนลงด้านล่างครับ มันจะล็อกเป้าหมายไม่ได้เช่นเดียวกัน ส่วนเจ้ารูน้อยๆตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเล็งจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างเนี่ย ก็เล็งไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเงยไม่ถึงเป้าหมายนั่นเอง ส่วนช่องว่างระหว่างตึกเนี่ยก็ไม่สามารถยิงทะลุได้ด้วยความที่มันมี object เนี่ยมาบังเอาไว้อยู่ครับ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถยิงลูกธนูข้ามผ่านและไปโดน hunter เป้าหมายที่เราต้องการได้ฮะ แต่มันก็จะมีช่องแคบตรงบริเวณใกล้ๆกับประตูทางออกหนึ่งจุดครับที่จะสามารถล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิงใส่ hunter ได้ จุดนี้ก็จะมีทางด้านของตัวเก้าอี้จรวดครับที่อยู่ใกล้ๆครับ กรณีที่ทางด้านของ hunter เฝ้าเก้าอี้เนี่ยก็อาจจะมีการยิงดักช่วยเพื่อนได้นั่นเองฮะ เราไปดูกันต่อกับด่านไชน่าทาวน์ครับ จุดแรกที่จะพามาดูก็คือบริเวณโรงแรม ตรงบันไดที่เดินขึ้นไปเนี่ยจะมีจุดพักครับ จุดนี้ทางด้านของนักธนูสามารถยิงใส่ทางด้านของตัว hunter ได้ ส่วนด้านบนของบันไดนั้นถ้าเกิดองศาไม่ได้เงยหรือว่าก้มต่างกันมากจนเกินไปเนี่ยก็จะสามารถล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิงใส่ตัว hunter ได้เช่นเดียวกันบันไดด้านข้างของโรงแรมถ้าเกิดเป็นจุดพักเนี่ยทางด้านของนักธนูสามารถยิงใส่ hunter ได้ฮะ ไม่ว่าจะยิงจากบนลงล่างหรือว่าจะยิงจากล่างขึ้นบนในส่วนนี้จะยิงได้ฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่านักธนูอยู่ล่างสุดเลยนะ แล้วก็ hunter อยู่บนสะพานเนี่ยจะไม่สามารถล็อกเป้าหมายหรือว่าล็อก hunter ได้ครับ ส่วนบริเวณอื่นๆที่เป็นจุด layer ไม่ได้ต่างกันมากจนเกินไปเนี่ยก็ยังคงสามารถยิงใส่ hunter ได้นั่นเอง เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับด่านสนามม้าเครเบอร์ครับ ในจุดจุดนี้เนี่ยหากนักธนูยิง hunter จากด้านล่างขึ้นด้านบนเนี่ยมันจะมีการสร้างความเสียหายอยู่นะ แต่ถ้าเกิดยิงจากด้านบนลงด้านล่างเนี่ยมันไม่สร้างความเสียหาย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรเหมือนกันครับ แต่ว่าทดสอบอยู่นานเลยครับ ก็ได้ผลการทดสอบเป็นแบบนี้นั่นเองส่วนในจุดอื่นๆก็จะคล้ายๆกับ map ที่เราทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้เลย ถ้าเกิดยิงจากชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่สองเนี่ยมันจะล็อกเป้าหมายไม่ได้ ยิงใส่ hunter ก็ไม่สร้างความเสียหายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเราจะเล็งจากล่างขึ้นบนหรือว่าเล็งจากบนลงล่างครับล็อกไม่ได้ยิงไม่สร้างความเสียหาย ส่วนบริเวณอัฒจันทร์ครับนักธนูก็ไม่สามารถล็อกเป้าหมาย hunter ได้ครับถ้าเกิดเขาอยู่บนอัฒจันทร์แล้วนักธนูอยู่บริเวณด้านล่าง แต่ถ้าเกิดอยู่บนอัฒจันทร์เหมือนกันแล้วก็เป็น layer เดียวครับหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยยังคงสามารถล็อกเป้าหมายและยิงใส่ hunter ได้ อาจจะมีบางคนตั้งข้อสงสัยครับว่าถ้าเกิดล็อกเป้าหมายใส่ hunter เอาไว้แล้ว hunter ขี่ม้าไปเนี่ยเราสามารถยิงตกได้หรือเปล่า มันจะสร้างความเสียหายเพียงแค่ ห้าสิบ หน่วยเท่านั้นนะไม่สามารถยิง hunter ให้ตกลงมาได้ครับส่วนทางด้านเนินต่ำๆเนินหลังเต่าแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่านักธนูยิงฉ่ำครับผมยิงสบายเพราะว่า layer มันไม่ได้ต่างกันเยอะฮะ โอเคเราไปดูกันต่อกับด่านสุดท้ายอย่าง Darkwood หรือว่าป่าวงกตครับจุดแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือบริเวณโรงงานนั่นเองฮะ hunter อยู่ด้านบน นักธนูอยู่ด้านล่างบอกเลยว่าไม่สามารถล็อกเป้าหมาย ยิงไปก็ไม่สร้าง damage ใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกับจุดบ้านต้นไม้อื่นๆครับถ้าเกิดทางด้านของ layer มันต่างกันเกินไปครับ hunter อาจจะอยู่ด้านบน ทางด้านของนักธนูอยู่ด้านล่างก็จะยิงไม่ได้ หรือ hunter อยู่ด้านล่างนักธนูอยู่ด้านบนก็จะล็อกเป้าหมายไม่ได้ ยิง hunter ไม่สร้างความเสียหายใดๆทั้งสิ้น ส่วนบริเวณหมู่บ้านต้นไม้เนี่ยสามารถยิงลูกธนูข้ามฟากฝั่งไปได้นะ ก็จะสร้างความเสียหายสร้างการ stun เกิดขึ้น หรือจะไปการขัดแอนิเมชัน hunter ในจังหวะที่ต้องการโหนเถาวัลย์ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็จะช่วย support เพื่อนร่วมทีมได้ครับ ในกรณีที่เพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งโดน hunter ไล่ล่าอยู่ เราก็ใช้ลูกธนูยิงดักทาง hunter เอาไว้ได้ฮะและนี่ก็คือ สิบเอ็ด ด่านกับจุดยิงของนักธนูฮะ รวมถึงการ nerf นักธนูด้วยครับ ส่วนตัวผมมองว่าการ nerf นี้ค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้กับผู้ที่อยากเล่นนักธนูมากๆเลยนั่นเอง จากเดิมยิงจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองได้ จากชั้นสองมาชั้นหนึ่งได้ แต่ตอนนี้ยิงได้ก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่สร้าง damage มันไม่ทำให้ hunter ติดอาการ stun นั่นเอง จะช่วยเพื่อนจากลูกโป่งก็ช่วยยากขึ้นกว่าเดิมครับ เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ